ถามอันหนึ่งจากคุณ1234น่าสนใจนะคะถามว่า อุปนิสัยสามารถติดตามไปถึงชาติหน้าได้ไหมครับ
อันนี้ไปเลยไม่ใช่ว่าไม่ใช่สามารถไปนะจะไปแน่ๆเลย เรามีนิสัยยังไงชาตินี้ชาติหน้านิสัยนี้ก็จะติดตัวไป ใครมีนิสัยไม่ดีเนี่ยนิสัยไม่ดีนั้นมาตั้งแต่ชาติก่อนแล้ว แล้วเดี๋ยวถ้าไม่แก้ชาตินี้นะชาติหน้าก็จะไปอีกทำให้เราเองเดือดร้อนแล้วมีความทุกข์มีปัญหาเกิดขึ้นมาเยอะแยะใครนิสัยปากเสียเนี่ยชาติก่อนก็ปากเสีย ชาตินี้มาปากเสียเลยไม่เป็นที่รักแล้วเดี๋ยวถ้าไม่แก้ชาตินี้ชาติหน้าก็จะปากเสียอีกจะมีความทุกข์ความเดือดร้อนไปอีกเยอะเลย แต่ถ้าเกิดแก้ชาตินี้ได้ นิสัยดีๆก็จะติดตัวเราไปชาติหน้า ชาตินี้เราโชคดีที่เกิดมาเป็นมนุษย์ มาพบพระพุทธศาสนาทำให้เราเองรู้ว่าอะไรดี อะไรชั่วอะไรบุญอะไรบาปอะไรคือสิ่งที่เราควรแก้ไขอะไรคือสิ่งที่เราเองควรทำให้เจริญขึ้นไปเนี่ย เราควรจะใช้โอกาสนี้ในการพัฒนาปรับปรุงนิสัยตัวเราเองอย่างจริงๆจังๆเพราะมันกำไรมากเนี่ยแค่แก้นิสัยดีๆได้ปั๊บนี่นะเอาจริงเอาจังเนี่ย21วันก็แก้ได้แล้วถ้าตั้งใจจริงๆนะ ทำอย่างมีสติต่อเนื่อง21วันก็แก้นิสัยเก่าที่ไม่ดีออกไปเอานิสัยใหม่ดีๆเข้ามาได้แล้วเนี่ย เราก็ดีทั้งชาติแค่ชาติเดียวก็คุ้มแต่ความจริงคือมันไม่ใช่ชาติเดียวมันจะดีไปอีกเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นชาติเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับปรุงแก้นิสัยให้ดีมันคุ้มมากเลย ในครั้งพุทธกาลมีพระบางรูปฉันอาหารเยอะจนจุกตายเนี่ยมรณภาพเพราะฉันอิ่มเกินไปอาหารไม่ย่อยเนี่ย พอมีภิกษุมากราบทูลพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ระลึกชาติไปดูแล้วเล่าให้ฟังว่าภิกษุรูปนี้นะไม่ได้ตายเพราะปากแค่ชาตินี้หรอก ภพในอดีตก็เหมือนกันตายเพราะปากเป็นนกเนี่ยไปถึงเกาะกลางทะเลแล้วก็ไปกินอิ่มเกินไปพอบินมาถึงกลางทะเลปั๊บเนี่ยตัวมันหนักบินไม่ไหวแล้วง่วงด้วยเลยตกทะเลตายไปเลยเนี่ยเห็นไหม ว่า ตายเพราะปากเพราะการกินไม่เฉพาะชาตินี้ชาติก่อนก็เป็นอย่างนั้นเดี๋ยวถ้าไม่แก้เดี๋ยวชาติต่อไปก็เป็นอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราปรับปรุงแก้ไขนิสัยของเราตั้งแต่ชาตินี้เถอะเราจะได้ดีทั้งชาตินี้และชาติต่อๆไปอีกหลายๆชาติเลยเจริญพร
ถูกค่ะ